ขอบพระคุณในความเมตตาธรรมของพระมหาเถรานุเถระอันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินค่ะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธเจ้าวาดวัดบึงพระรามไทยพระรามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดวัดม่วงเมือง
ตอนนี้ก็ ฝนกำลังตก
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิริวัฒน์เจ้าคณะภาคเก้าวัดสัมมาชัญญาวาสกรุงเทพมหานครที่เมตตานุเคราะห์อย่างมณฑลพิธี ในแนวแบบนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรธรรมโสภณหลวงปู่มหาศิราสิริจันโท จะได้ประกอบพิธีเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลในการอันเป็นมงคลนี้ครับ
พิธีสงฆ์น่าจะเสร็จแล้วค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ นี่ก็พระก็น่าจะ ทยอยกลับแล้ว ตรงเต็นท์ที่คนอยู่เยอะๆก็ไม่มีที่นั่งค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น รถของหลวงปู่
ในขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณหลวงปู่มหาเสราสิริจันโท ได้เมตตาเจริญจิตภาวนาเรากล่าวถวายเป็นพระราชกุศลเป็นที่เรียบร้อยดีแล้ว ดังนั้นหลวงปู่จะได้เมตตาฉันพระทหารเพลณวัดพระธาตุหมื่นหินครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบายศรีทูลพระขวัญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้ว กระผมในนามนายกสาธิกาวัดพระธาตุหมื่นหินขอบพระคุณ
หลวงปู่ศิลาน่าจะออกมาแล้วอะ
ท่านผู้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสท่านสนั่นพงศ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เมตตานุเคราะห์อย่างมณฑลพิธี
มาแต่รถแล้ว
ครับใน โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญ ท่านผู้เป็นประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการ ได้บันทึกภาพเป็นอุดมมงคลที่ระลึก นะครับในมณฑลพิธีครับ ถ่ายทีละชุดนะครับทยอยถ่ายทีละชุดทีละชุดนะครับ ครับ วันนี้เปิดโอกาสให้บันทึกภาพตลอดทั้งวัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบนะครับได้บันทึกกันทุกคนนะครับ
เห็นทะเบียนรถเราอยู่บ่
ฮะ
ซึ่ง
ทะเบียนรถเรา
เออรถแล้วเหรอแล้วขึ้นรถเลย
เลขหยัง
ตากล้องได้จัดระเบียบเลยนะครับวันนี้
เออบ่เห็นกับใกล้กันแล้วบังบังดอกไม้ เด็กกำลังสิแล่นมาค่ะบัง
เดี๋ยวก็เห็น
แดงแง่ก็ไปหัน
นะไปเบิ่งข้างหัน
ซึ่งเทียนชัยมงคลที่พระราชทาน
อยากรู้ทะเบียนรถเลย
มายังมณฑลพิธีเป็นเทียนเท่าพระองค์และก็เป็นเทียนทรงกลด
ชื่อได้แต่แปดห้า
แล้ว
ไว้ในมณฑลพิธีซึ่งเทียนทรงกลดนี้แปลว่า
ชื่อได้แต่แปดห้า ทางท้าย
เทียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานไว้นะครับไว้ในมณฑลพิธี
น่ะเออยางไปเบิ่งปุ๊
แล้วเบิ่งไหม
อยากรู้ทะเบียนรถนะ
ก็หลับเบิ่งหัน แต่ตาดีไหมก็หลับเบิ่ง
อืม ฝนก็ตกออกไปไหนไม่ได้
อืม แม่นไปยากมายาก
ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระเจ้าอนันตยศศักดิ์สิทธิ์ปกเปียคุ้มเกล้า
ฝนตกไม่มีใครออกไปเลยอะ
โดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ อันมีองค์หลวงปู่มหาศิลาเป็นต้นเป็นประธาน
มีร่มก็ไม่ออกไป
องค์เทวาธิเทพน้อยใหญ่ พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ซึ่ง รักษาขอบเขตขันธสีมาราชอาณาจักรไทยตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จบุรพพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์จงปกปักคุ้มครองรักษาสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกียรติคุณกระจรขยายแผ่ไพศาล ทรงเสด็จสถิตมั่น ในมโนราชสมบัติเป็น อิสริยยศในสยามรัฐสีมาเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรสมณชีพราหมณ์ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระเกษมสำราญพระราชหฤทัยตลอดรัตติกาลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ขอถวายพระพรในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการนำของนายสนั่น พงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขอถวายพระพร
เต็นท์ที่นั่งอยู่ตรงนี้คนก็น้อยอะ
ครับ บันทึกภาพเสร็จแล้วก็เชิญรับประทานอาหารได้นะครับก็อนุโมทนากับคุณธนวุฒิอุทโธหรือว่าอาจารย์ลิ้น
เต็นท์ทางด้านหน้าคนเยอะมากอะ
อาจารย์ลิ้นขอนแก่นธนวุฒิอุทโธและจะได้มอบมอบข้าวสารจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ถุง มอบพันปลาจำนวนสามร้อยถุง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการอันเป็นมงคลเราท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมอนุโมทนาและสาธุการในอันเป็นมงคลนี้ ก็เป็นความเมตตาของท่านเจ้าคุณพระวัชรปัญญารังสีวัดอาวุธเมตตาอนุเคราะห์นำคณะสงฆ์วัดอาวุธเนี่ยหลวงปู่ไปประจำแต่วัดอาวุธเนี่ยพยาบาดาแล้วครับหลวงปู่ไปพักมีแม่ชีบุญเรืองรักษา ท่านพระอาจารย์มหากรประวิตรจิรวัฒโยบริณามเก้าประโยคนี่มาจากวัดอาวุธนะ กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีแถวบางพลัด ไปแล้วก็จะมี มีที่พักที่รับรองหลวงปู่จะไปพักเป็นประจำ หลวงพ่อพระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์ที่ราชทินานามใหม่ในหลวงก็ทรงโปรดมีพระราชศรัทธาถวาย ถวายสมณศักดิ์โดยปกติแล้วจะได้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด วัดราชชั้นโทหรือชั้นเอกเป็นอย่างมาก ด้วยพระราชศรัทธาของพระองค์ก็ถวายให้เป็นเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นเอก แต่ชั้นพิเศษหรือชั้นเอกหลวงพ่อพระครู ชั้นพิเศษเลยนะหลวงพ่อพระครูวุฒิปัญญาวิเศษเป็นผู้มีคุณูปการในพระพุทธศาสนา แต่ไม่ได้ให้ชั้นตรีชั้นโทหรือชั้นเอกแต่ให้เทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวง ชั้นชั้นเอก เมตตานุเคราะห์ จะ เป็นพระที่มีความจริงใจและจริงจัง หลวงพ่อ วัดป่าดงเมืองอำเภอร่องคำ แต่ก่อนเป็นพระอาจารย์อุดม หลวงปู่เห็นความสำคัญว่าเป็นพระสงฆ์ผู้มีคุณูปการ จึงได้ถวายสมณศักดิ์ให้เป็นพระครูสังฆรักษ์
ไปหลับอยู่พันตาตาไปหลับมา มองคุณ
ท่านพระครูสังฆรักษ์อุดลคัต
ไหน
ไปหลับอยู่มองเขาวันโลกพุทธ
โม ฐานานุกรมในท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพล
โตไปหลับอยู่ไปตาที่พันตา
หน่อยเนาะ
อืม
เรียกว่ามีแค่สี่รูป มีพระครูประหลัดหนึ่งพระครูวิทย์
ต้องมีเบอร์พาย
พระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูบริการหนึ่งหนึ่งในสี่คือหลวงพ่ออุดล จะเป็นพระครูสังฆรักษ์
ฮะ
เป็นพระครูฐานาพระหลวงปู่มหาศิลา ทั้งประเทศไทยมีแค่สี่รูปเท่านั้นนะ ศิษยานุศิษย์ก็น้อมมุทิตาถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อเพื่อความเคารพอย่างสูงหัวหน้าส่วนราชการก็เรียนเชิญรับประทานอาหาร
เราไปดู ฝั่งโน้นกันนี่ไหมอะ
นะครับได้ ผู้ที่มาร่วมงานก็รับประทานอาหารที่
ฝนตกมันก็ไม่ค่อยอยากจะเดินเลยอะ
โรงทาน วันนี้สายฝนก็โปรยปลายร่วมอนุโมทนาทำบุญให้พระอินทร์ท่านชื่นชมพระองค์ท่านชื่นใจ แต่ประสงค์ทั้งนั้นเนี่ยอนุโมทนาถือว่าเป็นบุญ
ขอเอาร่มก่อนนะ
บุญกุศลเราส่งใจไปถึงชายแดน
อันนี้เป็น โบสถ์มหาอุด
อานิสงส์เนี่ยพระสยามเทวาธิราช
มีประตูทางเข้าทางเดียว
ตลอดทั้งบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็มีเหรียญนะครับหลักที่สองเนี่ยถือว่าต้องมีหลวงปู่เป็นกุญสือ แต่ต้องมากราบหลวงปู่เป็นหลัก
ไม่ได้ใส่แว่นมันจะมองเห็นไหม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ อีกหน่อยก็จะเป็นผู้ว่าทุกจังหวัดไปไหนก็เป็นผู้ว่า โดยเฉพาะวัดท่าสะแบงก็มีศาลาว่าการองค์อักษร อยู่ที่วัดท่าสะแบง มีศาลาว่าการองค์อักษรถวายเป็นหอฉันพระผู้ว่าจึงไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ก็เป็นผู้ว่ากาฬสินธุ์แล้วได้ยกมือไหว้ถวายความเคารพพระสงฆ์ผู้เป็นสังฆชินบทพุทธชินรสถือว่าสุดยอด ความงามอย่างนี้หายากครับ แต่ถ้าต่ออายุราชการได้ ก็จะต่อท่านผู้ว่าสักสิบปี
เราจะพาไปดูด้านโน้นค่ะ
เสียอย่างเดียว ผู้ว่าจะเกษียณแล้ว นะแต่คุณงามความดีของท่านผู้ว่ายังอยู่
ระวังลื่นกันด้วยนะคะ
อยู่กับพวกเราตลอดไม่มีเกษียณไปไหนนะ ท่านผู้ว่าไม่เกษียณไปไหนเพราะว่าคุณงามความดีคุณอุปการของท่านผู้ว่ามีให้เราได้เห็นโดยตลอด
ขอมองทางก่อนนะ อ้าว มอบพันปลาเสร็จแล้วเหรอ
ใครที่มีคูปองสีฟ้าทั้งหมดลุกเลย
อ้าวดูดิ เดี๋ยวนะ นี่ ได้แล้วพันปลา
เข้ามาหันไปก้อนเลยจบ ยกมือเป็นการตู้
อ้าว เราเลยไม่ได้เลย
ครับผม
โอ้ ได้พันปลากันแล้ว ทยอยกลับบ้านกันแล้วค่ะ
ครับเอาปลาไปปล่อยเออ
เอ้า แล้วเราจะได้กับเขาไหมเนี่ย ไป
เจ้าหน้าที่อย่าลืมฉีกคูปองนะครับฉีกคูปองด้วยเดี๋ยวจะไม่พอนะครับ อ่า เมื่อเสร็จการแจกปลาแจกข้าวแล้ว
ถ้าจะได้เราต้อง หุบล่มมา ก็ได้คนละสองถุงสามถุงเลย ไปไปเรา หมดแล้วเหรอ หมดแล้วยัง
นี่ยังอ่ะ
หมดแล้วบอ
ทั้งหมดจัดแถวลูกจัดแถว
หมดแล้ว
เอาทีละยี่สิบเลยเนาะ เอาสามสิบวิ่งเสร็จเร็ว เอาสามสิบวิ่งเสร็จเร็ว ทั้งหมดจัดแถว
จะมอบทุนการศึกษากันแล้วอ่ะ
ข้างหน้าโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรครับ
อ่ะ แล้วเราทำยังไงถึงจะได้ล่ะเขาเนี่ย
ใครมาจากโรงเรียนหนองแสงยกมือ โอ้เปิดโรงเรียนเลยเนี่ยอ่ะเอามือลงอันนี้โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนบ้านนาวียกมือ โอเค ฝั่งนี้โรงเรียนอะไรครับ เฮ้
เราลงก่อนดีไหม
โรงเรียนกุดว่านสว่างวิทยา
เราก็อยากได้พันปลา
อ้าวขยับเข้ามาอีกลูกขยับเข้ามาอีกอ่ะขยับเข้ามาฝั่งนี้พี่ๆฝั่งนี้จะได้เดินออกไปนะครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตลงก่อนนะคะ
ออกจากข้างนอกจะได้พี่ๆชุดใหม่เข้ามานะครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่